ตัวเลขนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ได้ทะลุไปที่ สองหมื่น นะคะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะตัวเลขที่ออกวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า รายด้วยกันนะคะนี่คือผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก รายนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ตามระบบนะคะไม่ได้ทะลุ สองแสน เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสี่ รายหายไปเรียบร้อยแล้วกลับบ้านแล้ว แปดแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยกับสามรายแล้วก็ยอดสะสมนะคะก็ต้องบอกว่ามันทะลุล้านมาแล้วค่ะ
ครับ
หนึ่งล้านห้าหมื่นห้าพันแปดสิบแปด
ครับ
รายค่ะ
ครับด้วยความเคารพตั้งข้อสังเกตยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันสิครับ
ต่อเนื่องสองวันแล้วที่ต่ำกว่าต่ำกว่า สองหมื่น ตั้งแต่เมื่อวานมาถึงวันนี้ก่อนหน้านี้มันทะลุ สองหมื่น
วันที่สามพระกระมัง
อืม
ไม่แน่ใจวันที่สามหรือวันที่สองวันที่สามสิ
ค่ะ อ่าวันที่สามค่ะเพราะเมื่อวานก็ต่ำกว่า สองหมื่น วันนี้ก็ต่ำกว่า สองหมื่น
คือคือคือที่ต่ำกว่าสองหมื่นผมว่ามันเกินสองวันแล้วนะ
อ่า
ไอ้ตรงนี้เองที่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 เอ่อ คุณหมอบางสำนักย้ำว่าบางสำนัก
บางสำนักบอกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นใช่ไหม
ออกมาประสานเสียงกับรัฐบาล
เออ
เส้นกราฟมันเริ่มนิ่ง
ค่ะ
จากนี้ไปเส้นกราฟมันจะดิ่งหัวลง
แปลว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่จะน้อยลงน้อยลงเอาพูดกันง่ายๆถูกไหมอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง กลางเดือนปลายเดือนกันยาอาจจะมีข่าวดีอาจจะคลายล็อกได้
เขาก็ลุ้นกันนะอยากให้คลายล็อกหนึ่งกันยาเหมือนกันนะภาคเอกชนเขาก็เริ่มตบเท้าในการพูดคุยกันละอืม
อ่ะโอเค นะ